สวัสดีครับ พบกับฟาร์มเป็ดไก่บ้านนาพาเพลินครับ ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมลูกเป็ดเทศหนึ่งเดือนครับ ครับตรงนี้ก็เป็นรังให้เป็ดไข่ฟักตรงนี้ครับ แม่พันธุ์สองตัวนะครับ ส่วนหัวอาหารก็จะเป็น หัวอาหารแล้วก็ลำผสมกันนะครับ เป็ดโตเร็วมากครับ